งดแป้งทำ IF แล้วรู้สึกเวียนศีรษะทำยังไงดีคะ รู้สึกไม่สบายเลย จริงๆแล้วนะคะหมอปอไม่ได้ให้คนไข้งดแป้งหรือว่าตัดการทานแป้งไปเลยเพียงแต่ให้ลดปริมาณลงมาทานวันละประมาณ 3-4 ครับหรือว่า 3-4 ส่วน เช่นข้าว 1 ทัพพีเนี่ยก็จะนับเป็น 1 ส่วน ผลไม้ 1 กำปั้นมือก็จะเป็น 1 ส่วน ฟักทองเผือกมันข้าวโพดประมาณ 1 ทัพพีก็จะเป็น 1 ส่วนหรือว่า 1 ครับให้ทานแป้งรวมกันต่อวันนะคะประมาณ 3-4 ในช่วงแรกๆไม่เกินนี้ค่าน้ำตาลก็ลงมาแล้ว แต่กรณีที่คนไข้งดแป้งไปเลย ร่างกายจะขาดน้ำตาลที่มาจากอาหารทำให้ไปดึงน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยมาใช้ก่อน หลังจากนั้นก็จะไปดึงพลังงานจากไขมันมาใช้ ซึ่งในช่วงที่ร่างกายเปลี่ยนการใช้พลังงานจากน้ำตาลมาใช้ไขมัน ช่วงนี้ค่ะจะทำให้มีอาการมึนศีรษะเวียนศีรษะได้ เพราะว่าปกติแล้วสมองของเราเนี่ยจะใช้พลังงานจากน้ำตาลกลูโคสเป็นหลัก พอเปลี่ยนมาใช้คีโตนที่มาจากไขมัน ก็อาจจะทำให้มีอาการมึนเวียนในช่วงแรกๆได้ แต่พอร่างกายเริ่มปรับตัวได้ก็จะเคยชินแล้วก็หายอาการเวียนศีรษะไปเองค่ะ ถ้าในกรณีที่น้ำตาลไม่ได้ต่ำสามารถปรับต่อได้ หรือว่าอาจจะลองเติมแป้งเพิ่มนิดหน่อยไม่ถึงกับต้องงดไปเลย แล้วมาออกกำลังกายเพิ่ม ฝึกการเวทเทรนนิ่งเสริมสร้างกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ซึ่งก็จะเป็นการรักษาที่ต้นเหตุด้วยค่ะ กรณีนี้นะคะหมอปอก็แนะนำว่าให้ลองสังเกตอาการต่อไปก่อน หรือว่าเติมแป้งเพิ่มขึ้นมา โดยที่จำกัดวันหนึ่งเนี่ยประมาณ 3-4 ส่วนไม่เกิน แล้วก็อย่าลืมไปตรวจน้ำตาลสะสมด้วยนะ
มาติดตามหมอปอได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย search ว่าหมอปอเบาหวานหรือหมอปอ SugarFreedom คลิปความรู้นะคะ ทยอยศึกษาทยอยเรียน แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลาน้อยอยากศึกษาด้วยละเอียด แล้วก็ไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแนะนำนะคะ หนังสือปลดล็อกเบาหวานด้วยอาหารในชีวิตประจำวันรายละเอียดวิธีการปฏิบัติตัว เพื่อที่จะให้น้ำตาลลดลงมา ก็สามารถลดยาได้ ไม่ให้คุณกลับมาเป็นซ้ำหรือถ้าท่านใดไม่ถนัดอ่านหนังสือนะคะหมอปอก็มีคอร์สเรียนออนไลน์ เรียนเป็นคลิปวิดีโอ หลักสูตรเบาหวานไม่ใช้ยา 20 บทเรียน เรียงลำดับคุณทำเป็นขั้นตอน ซึ่งเนื้อหาหมอปอสอนใหม่ ไม่ใช่คลิปจากช่องทางสาธารณะถ้าหากคนไข้ท่านไหนนะคะ สนใจให้หมอปอดูแลอย่างต่อเนื่องหมอปอก็มีคอร์สเบาหวานเข้มข้น Intensive SugarFreedom Course ปอจะดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด 90 วัน ให้ความรู้ติดตามการปฏิบัติตัว แล้วก็ลดยาให้ได้เลย สนใจสั่งหนังสือหรือสมัครเรียนนะ ดูรายละเอียดได้ในคอมเมนต์หรือแคปชั่นได้เลย